พี่หวัน พี่หวัน
โอ้ยมันก็เอิ้นเต็มชื่อในเหมยเอ้ย
สวรรค์ลูกสวรรค์
พี่สวรรค์อีดอกเหมย
ก็หนูมักเอิญพี่หวันเนาะ
นี่
ดาวันบอก
ดาวันร้านสร้างเสริมสวย เออ
กระเชิญนั่งแต่แม่ละแม่หอดเนี่ยหอดซ่านมายืนกอดเอิกอหย่างอยู่นี่
ค่ะนั่งเลยค่ะ
พวงหลีด
ว้าย
ไอ้ออกมานี่เบคือต้องมาบอกโกโกกากา
หนูว่าได้ซื้อพวงหลีด
พวงหยัง
หนูซื้อพวงมาลัย
โอ้พวงมาละ อ่ะ แล้วพ่อกับแม่ไอ้เบสายเหนือเอิญออกมานี่คือ
ก็ยืนขโมยหมาอยู่ข้างหลังเดี๋ยวได้ไปยังก็มาเห็น
คนอยู่
แนะนำข้างนอกขโมยคน
ยืนขโมยคน
สวรรค์เอ้ย
ป้าป้ามาม้าสวัสดีครับ
จังสีแล้วเป็นยังจังสวยแต่ลูกพ่อให้ไปเป้าประกาศรับสมัครพระเอกนางเอกเขาวงของเขานี่ ได้มาบอลูกเดี๋ยวนี้งานของเขานี่เขามาหลายเดี๋ยวได้ลูกหลานมันจะได้ออกงานมือนี่
ไปเป้าประกาศ มือนี่ได้พระเอกน้อย100 ล้านมาประมาณหาชีวิตครับเริ่มต้นจากคนแรกเลย
ผู้ใด
ทั้งพี่คนแรกอะนะ
รายงานตัว
แบงค์นนทชัยหมอลำเสียงวิหค
เน็ตไอดอล
เอาไปยังคือไปเตะ
เขาเป็นหมอลำพรสวรรค์มาเทิงศิลป์มึงสิมาอยู่เสียงหกกลับขึ้นไปอยู่เสียงวิหค
แบงค์นนทชัยหมอลำบันเทิงศิลป์ครับ
กูตั้งสายามึงมาแล้วมึงเอาไม่อยู่นี่มึงคิดให้มันทัน
นี่หยัง
หมอลำเด้อค่ะมันละครลิงค่ะ
ซื้อได้ก็ได้มันต้องมาซื้อมึง
คณะหยัง
คณะหยังมาสั่น
พรสวรรค์บันเทิงศิลป์เอามึงอยู่มาจากปีแล้วบอกแบงค์
พรสวรรค์อินคอนเสิร์ตไป
มึงสิอยู่โซจริง
พรสวรรค์
เสียงสวรรค์
พรสวรรค์บันเทิงศิลป์
เสียงสวรรค์บันเทิงศิลป์ครับ
ฮะ
เสียงสวรรค์
ซื้อมึงแหม
ก็ซื้อเสียงสวรรค์นะ
กูซื้อสวรรค์
ก็กูเสียงสวรรค์ กูมีเสียงแหม
เสียงสวรรค์มันคณะวงบักคามึง
กับมึงเสียงสวรรค์กับมึงสวรรค์กูเสียงแหมกูมีเสียง
มันคิดได้สำนั้น
สวัสดีครับผมสมบัติเสียงสวรรค์ครับ
พูดเจ๋
เป็นได้ไหมครับพ่อ
โอ้ย
นี่คือพระเอกที่ผมไปหามา
ไปนั่ง
น้องๆในวงกรีดขนาดนี้ผมบอกได้ว่าเรตติ้งไม่ธรรมดาครับคนนี้ คนที่สองครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมฤทธิไกรบรรลัยศิลป์เสียงสวรรค์ครับ
พี่หนูอยากเรียนครูพี่
โอ้ย อีห่า
พวงหลีด
พวงมาลัย
พวงมาลัยอย่าไปกวนน้องเขาเดี๋ยวบอ
ก็น้องมันตาหวานนี่นะ
โอ้ย เรามักตัวอีหลีเลย
พูดไป
ปล่อยเขาไงเนี่ย
เราบอกตั้งแต่ก่อนเกิดหาแล้วพัดละ คุ้มน้องไดมอนด์มาอยู่เสียงมีหกซะละดอกเมยมา แล้วว่ามาบ่ได้ดอกน้องอยู่เพชรลำเพลิน
เต้
มักขึ้นรับเชิญได้อยู่
บ่แน่ดอกมือนี่อ่ะมารับเชิญแต่ต่อไปอาจจะมาเป็นตัวจริงของพี่ดอกเหมยก็ได้ว้า
เดี๋ยวไลฟ์อะไร
ฮะ
ไลฟ์อะไร
NY
ก็ NY ก็อาจจะมาเป็นตัวจริงแห่งไลฟ์ NY ก็ได้
เอาไดมอนด์ฤทธิไกรเสียงวิหคคือบอ
<laughs> คือครับน้องไดมอนด์พอน้องไดมอนด์เว้านะมันเห็นในหัวใจพี่เต้น ตุบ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 
สภาพมึงเป็นปอดบวม
คนที่สี่รายงานตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ธนกิจตีหิตเสียงสวรรค์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังเกาะ
อุยา
ธนกิจตีหิต
ตี
ธนกิจตีฮิตตีฮิต
ตีฮิตกับตีฮิตที่ลูกแกไปหาแปลไหมล่ะ
ซื้อมึงคือว่าเป็นสิริมงคลเดี๋ยววะ
นี่ล่ะซื้อนี่ล่ะมันคนแม่ยกสิติดน่ะลูก
โอ้
ข่อยคัดซื้อมา
นานี่เกาหลีเลยพี่น้องนี่คนนี่นาเกาหลี
หน้ายาวบ่หัวหน้า
เงาคือกูนี่แหละ <laughs> นาเกาหลีนะครับ ตอนนี้ว่าถ้ามีสังกัดวงใดอยากได้ไปร่วมสังกัดติดต่อมาเลย นี่นี่นี่แต่ว่ามันล่าดีดีบักนี่นี่เขา อ้าวแต้มบอกซื้อเลย โอ้
บอกแล้วตัวเดียว
ละ
เออจ๋า
เออ
เอ้ย
เอาพระเอกยังมา
สิมาจ๋าคือน้องยุกิ
เอาน้องหยอกซื้อ
เป็นพระเอกนี่แหละเป็นพระเอก
อย่าเห็นยังแขวก็จีแตกยัง
แขวปลอมมึงสิรุดติ
แขวกระทบมันสิแตก
เอามึงใส่เขียวปลอมนี่ดิติ
เคยซื้อยังก่อน
ตั้งเอาเอง
ฮะ
ตั้งเอาเอง
เต็มสีจ้า
เย้
เอาสุดว่าจังสันเลยพูดเจ
แม่แล้วพระเอกแต้มสี
มึงสิตายเตี่ย
เอามึงคือ
กอง
พระเอกอีหยัง
เฮ้
พระเอกหยังก็นั่งจังสี่เจ้าเบิ้งข่อยเฮ็ด
เอาละเอาละเอาละ
พระเอกอีหยังมาซื้อแต้มหี
แต้มสีครับ
ซุ่มพระเอกมาเหรอลูก ส่วนนางเอกบ่มีไผมาเสริมทัพให้พอในบอก
นางเอกบ่มีครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า
พ่อ พ่อหนูก็อยากเป็นนางเอกอยู่ดิ
เอ้า
อีห่าตบมึง
เอามันเห็นแต่เธอย่างแหม
อีแต้มสี
เขาปั้นมึงมาเป็นพระเอก
อีห้านี่ไหม
โอเค
เอาละเอาละคันบ่มีผู้มาสมัครมือดีเฮาก็แยกย้ายกันมื้ออื่นเฮาจังคอยมารับสมัครคนใหม่เนาะลูกเนาะ
นางเอกก็มีอยู่อีเก๋นี่
นางเอกวงเขามันหลายแล้วครับ ผมว่าอยากได้ครับพ่อ
มันหลายแล้วติลูก
ไป
ถ้าว่าสั่นเก่ารับสมัครแดนเซอร์แล้วลูกเด้อ
ที่นางเก๋นี่เด้
นางเอกก็มีตกกงก็มีหรอกศิลปะเอก
มามาอยู่